ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนัง ก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณ ก็คือชีวิตและสันติสุข และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาพักของเรา แล้วเจ้าจะไม่เพียงพบเรา แต่จะพบสันติสุขในเราด้วย ลูกเอ๋ย เจ้าต้องเปลี่ยนท่าทีของเจ้าที่ชอบเป็นผู้ควบคุมเหนือสิ่งต่างๆ ให้เป็นท่าทีแห่งการไว้วางใจ เพื่อที่จะรับเอาสันติสุขของเราสิ่งเดียวที่เจ้าจะสามารถฉวยไว้ได้โดยไม่ทำร้ายจิตวิญญาณของเจ้าคือ มือของเจ้าจงทูลขอพระวิญญาณของเรา ผู้อยู่ในเจ้าให้จัดระเบียบวันของเจ้า และควบคุมความคิดของเจ้า เพราะจิตใจที่ถูกควบคุมด้วยพระวิญญาณ เป็นชีวิตและสันติสุข ท่ามกลางตัวเลือก108,009ในแต่ละวัน เจ้าสามารถรับเอาสันติสุขที่เกิดจากการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ ทุกๆวันเจ้ามีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่เสมอ เจ้าสามารถเลือกได้ว่าจะวางใจในเราหรือจะจมอยู่กับความกังวล ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเชื่อวางใจในเราได้ไม่ว่าเจ้าต้องพบเจอกับสิ่งใด เราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก จงวางใจในเรา แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้ว่าภูเขาทั้งหลาย จะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลก็ตาม อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ชีวิตปลอดภัยในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปี พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัย พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า